Later.
โอเคเอาละครับผมก็สวัสดีคนด้วยนะครับผมอยู่ผม mr.gullit นะครับผมโอเคสำหรับคลิปวันนี้ผมนะอยู่ในเกมของ Roblox นะครับเรียนแบบของ All Star ตอนนี้เฟนเช่นเคยนะผมนะโอเคนะผมวันนี้ก็อยู่ในคิวของการรีวิวตัวละคร vegeta ในเวอร์ชัน6 ดาวกันต่อนะผมนะหลังจากคลิปที่แล้วนี่ที่เรารีวิวไปของร่าง6ดาวไอ้ร่าง5ดาวนะครับผมโอเคส่วนวิธีการอีโวของตัวละคร vegeta 5ดาวไป6ดาวเนี่ยเราก็เอาไว้ตอนต้นคลิปเลยนะว่ามันใช้อะไรบ้างนะครับผมนะโอเคส่วน stat เริ่มต้นของ vegeta ในเวอร์ชั่นของร่าง6ดาวนี้ผมนะมันstat เริ่มต้น8วินะ แล้วก็ damage มันจะอยู่ที่ 20,000นะนะแล้วก็ระยะที่60นะผมซึ่งก็ค่อนข้างไกลอยู่เหมือนกันนะ แล้วก็รู้สึกว่าจะเป็นร่างที่เหมือนจะก่อนจะสู้กับไอ้จอมานบูร่างอ้วนด้วยหรือเปล่านะถ้าผมจำไม่ผิดจอมบูอ้วนนะถ้าผมจำไม่ผิดด้วยนะสมมติว่าตอนนั้นโดนกระทืบยับอยู่เหมือนกันนะครับผมนี่ผมเดี๋ยวไปดูเอฟเฟกต์ของ vegeta ในเวอร์ชันร่าง6ดาวกันต่อครับผมนะโอเคไปเลยครับผมไป
A few moments later.
มา โอเคผมตัดกันเข้ามาในเกมนะครับผมโอเคตอนนี้เดี๋ยวก่อนอื่นเราเพิ่มเลือดก่อน สักประมาณ100,000ชึบ เริ่มต้นเบเบก่อนนะ100,000โอเคตอนนี้ vegeta นะผมราคาวางเริ่มต้นในร่าง6ดาวนะอยู่ที่ 20,000เลยนะ ซึ่งก็เป็นราคาที่ค่อนข้างแพงเหมือนกันด้วยนะผมนะอ้าวเพิ่งสังเกตว่ามันขายไม่ได้ด้วยนะผมนะ ว่า ตัวป่าเบ6ดาวหวังว่ามันจะคุ้มนะเนี่ย ทีนี้สเกลเอฟเฟกต์เริ่มต้นผมว่าใช้ได้อยู่นะ มันดูเรียบง่ายดีแต่มันดูเท่เหมือนกันนะ โอเคเดี๋ยวราคาเริ่มต้นในการอัปเกรด1ขั้นดูนะราคา 145,000 เลยนะซึ่งก็โอเค แพง แพงอยู่นะผม โอเค แต่ก็ใช้ได้อยู่นะโอเคเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวจะเพิ่มจาก 100,000 เป็นสัก 300,000 แล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ 325,000 ไป โอเคต่อไปผมราคาที่2นะอัพอยู่ที่ 145,000 เหมือนกันนะผมนะ โอเคขั้นต่อไปจะเปลี่ยนเอฟเฟกต์ด้วยนะ ตอนนี้ยัง เดี๋ยวนะมันหายไปแล้วเหรอ ไม่เชื่อเร็วเกิน <laughs> ดูเหมือน 200,000 จะไม่พอนะไอ้ 300,000 จะไม่พอนะ แต่เพิ่มไปอีกสักเกือบสักล้านนึงแล้วกันนะ จะได้ตีนานๆหน่อยแล้วกันนะผมนะ โอเค 1,40,900นะผม ต่อไปขั้นที่3นะผมนะราคาเกรด 140,500 เหมือนเดิมนะผมนะ โอเคทีนี้ vegeta จะตีเป็นทรงกรวยนะผม AOE ด้วยนะ โอ้ อันนี้ค่อนข้างโอเคอยู่ ปุ๊บ เปี้ยง ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้มาต่อไปขั้น4นะผมนะ ปุ๊บ 145,000 เหมือนกัน ภาพการโจมตีก็เป็นกรวยแล้วก็โจมตีแบบเดิมด้วยนะแต่ตอนนี้ damage ของ vegeta อยู่ที่ 500,000 เลยนะ อีกเดี๋ยวนะ อัพขั้นต่อไป damage ขึ้นมา4ล้านเลยเหรอโอ้ เฮ้ยเป็นตัวดีว่ะ เดี๋ยวขึ้นมาสัก2ล้านแล้วกัน โอเค 2,103,000นะผมนะ โอเคไป vegeta ในร่างนี้ใช้ตังค์ประมาณหน่วยสิบร้อยพัน หมื่นแสนล้าน6,400,000เลยแล้ววะ อัพขั้นสุดท้ายแม่งโคตรแพงครับผม ไปดูดิเฮ้ยแต่ว่ามีท่า Final Flash ด้วยเนี่ยป่ะ โอเค พบการโจมตีนี่ก็เหมือนเดิมนะ เอ้แต่ว่ามันวางได้กี่ตัววะ วางได้ตัวเดียวด้วยนะ ตัวเดียวก็จริงแต่ damage 5 ล้านเลยนะ โอเคมาเดี๋ยวเราจะดูของเอ้ยเดี๋ยวเราต้องเพิ่มให้สักประมาณ เยอะๆเลยตอนนี้ สัก มา10 ล้านแล้วเดี๋ยวเราจะลองทำการกด skill Final Ball กันต่อนะ อันอ่านว่าถ้า Final อะไรสักอย่าง bomb โอ้ เช็คเค vegeta จะใช้ โอ้โอ อ้าว หายเลย อ๋อโอเคเฮ้ยแต่ว่ามันสามารถวางกลับคืนได้วะ โอเค ตะกี้นี่ เดี๋ยวขอดูอีกทีแล้วกันนะ โอ้โห นี่คือท่าของมันเหรอ ชอบต่อให้เป็น10 ล้านมันก็หายไปเลยนะเนี่ย โอเคใช้ได้อยู่นะแต่ว่าพอกดใช้ไปแล้วใช่ไหมมันก็จะหายไปเลยเว้ยแต่ว่าก็สามารถวางใหม่ได้นะ ขั้นตอนการอัพนี่ก็ประมาณเท่าไหร่สัก8 ล้านไหม อันนี้ผมไม่ชัวร์นะใครดูราคาก็บอกเราแล้วกันนะ โอเคทีนี้เดี๋ยวเราจะทำการ buff กันต่อนะ ในร่างของ6 ดาวนะผม นี่เป็น6 ดาวที่เอามาใช้เลยได้ก็ดีนะเนี่ย โอเค6 ดาว6 ดาว โอเคอัปเกรดไป6 ดาวนี่ก็เอาลงไอลงนี่ได้เลย in story ได้เลยเนี่ยเอ้ยไม่ story ดิ infinity นะผม ถือว่าไม่ขี้เหร่นะ โอเคอัปเกรดไป อัพ1 2 3โอเคตอนนี้ damage 5,152,000นะ กดอัพ4 stat ไปป้าบ damage vegeta ที่ 15,456,000 เลยว่ะ เช็ดเคส่วนปืน A F L F G ปืนเลยไอ้ skill ultimate ของมันเนี่ยก็คือแบบว่ากดให้มันเป็นแบบ auto ได้เลยนะแต่ว่าผมไม่ค่อยแนะนำให้กด auto นะจริงเอาไว้ถึงจังหวะจำเป็นแล้วค่อยกดจะดีกว่านะผมนะ โอ้ ถือว่าถูกใจสาย vegeta นะป๋าเบใครชอบนี่ก็บอกเลยว่าไปหามาใช้ซะนะผม ก็โอเคผมสำหรับการรีวิวตัวละคร vegeta ในร่าง 6 ดาวแล้วนะก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะโอเคเดี๋ยวคลิปหน้าเราไปเจอกันในร่าง7 ดาวกันต่อครับผมนะโอเคเจอกันครับบาย